ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้กลับมาพบ ในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เนื้อชินตะกัวนะสนิมแดงลูกหว้านะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือวัดพระปรางครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับสวยงามนะผมภาพที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับพิมพ์นิยมบล็อกนี้บล็อกนิยมนะครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งครับเบอร์ขึ้นหน้าจอตลอดเวลานะครับท่านใดสนใจโทรมาได้ได้เลยครับความ เอามารับชมกันต่อความสวยความงามของพระร่วงหลังรางปืนองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่หาดูหาชมได้ยากเก่ามากครับอายุแปดร้อยเกือบแปดร้อยปีแล้วครับแปดร้อยปีพิมพ์นี้พิมพ์นิยมลองไปดูทั่วๆไปได้นะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อสวยงามพระแต่ละองค์นะครับจะ สนิมจะแตกต่างกันนะความเก็บของอุณหภูมินะครับจะไม่เหมือนกันนะครับบางองค์ก็สีดำลูกหว้าบางองค์ก็ สี มีหลายอย่างครับจะมีรอยแยะรอย แตกรายงาหรือไข่เขาเรียกว่ารอยตาไข่นะครับรอยใหญ่แมงมุมนะครับเดี๋ยวจะมีภาพตัดเล็กๆ ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับภาพขยายใหญ่ขึ้นมาดึงความแตกแรงแยะครับแตกรายงาหรือลายผ้ามุ้งหรือลายเขาเรียกว่าใยแมงมุมนะจะมีนะครับนี่ด้านหลังนะครับท่านดูให้ดีนะครับตำหนิถูกต้องครับด้านหลัง นี่อยู่ในกรอบก็ถ่ายอยู่ในกรอบนะครับมันจะมีเงาแสงแสงไว้ถ่ายไม่ค่อยแจ่มนะครับถ่ายด้วยระบบมือถือ นี่ครับ จะมีภาพตัดเล็กขึ้นมาเดี๋ยวจะมีขึ้นมาให้ชมนะครับเป็นหลายๆภาพ เอาชมกันไปเรื่อยๆครับท่านใดสนใจนะครับเบอร์จอไอ้เบอร์โทร ขึ้นหน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ สนใจนะครับนี่ด้านพระหัตถ์นะครับการยกพระหัตถ์ขึ้นจะมีดอกลายพิกุลนะครับดอกพิกุลนี่เข็มขัดนะครับรัตคตเขาเรียกว่ารัตคต สวยงดงามนะดูนี่ด้านหน้านี่ขยายดึงภาพใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ด้านหน้านะครับดูความงดงามคือสนิมแดงลูกหว้านะลูกหว้าต้องแดงออกดำนะครับแดงแดงออกดำนะ นี่ครับนี่ด้านหลังครับดูรอยแยะนะครับรอยใหญ่แมงมุมรอยอะไรนะครับดูเห็นหรือเปล่าครับท่านดูดีๆนะครับพระองค์นี้ดูให้ดี นี่ด้านหลังนะครับหลังรางปืนด้านหลัง นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าดู แดงลูกหว้าต้องแดงออกดำค้ำแบบนี้นะครับดำลูกหว้าสุกครับลูกหว้าสุกจะออกสีนี้นะครับ นี่ภาพมีหลายภาพครับท่านผู้ชมนี่ผมขยายภาพใหญ่มั่งเล็กมั่งแล้วแต่นะครับแล้วแต่นี่ด้าน เท้านะครับเท้า ชายจีวรก็จะนุ่งกันแบบใช้เหยียเอ่อย้วยๆนะครับย้วยๆถึงกันข้างหนึ่ง ครับนี่ด้านหน้านี่ผมตัดมาครึ่งท่อนนะครับ จากหน้าขึ้นไปหน้าอกครับ ดูความงดงามพระองค์นี้นะครับดูความงดงามองค์จริงเป็นแบบนี้นะครับขยายขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นี่นี่ที่อยู่ในกรอบแล้ว อยู่ในกรอบครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะโทรมาหลังไมค์นะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอครับอยู่ขนาดนี้นะครับ หาดูหาชมยากมากนะครับมีไม่มากนะครับมีน้อยนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับพระแท้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ